สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆของวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับที่จะมานำเสนอในพี่น้อง อ่าแนวทางลาวพัฒนาที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้องใน คลิปนี้ก็จะเป็น เลขของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา พร้อมกับเลขปูเจเด้อครับผมเลขปูเจ ลาวพัฒนาครับ แล้วก็มีอาจจะมีเลขที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะบ่เห็นครับผมที่ลงไปครับก็จะมาให้เบิ่งในคลิปนี้ไปนำกันเด้อครับผมครับแนวทางตัวเลข ครับเด็ดเลขดังครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอเด้อครับผมครับ เลขพ่อเสิร์ชก็ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องเลขพ่อเสิร์ชครับลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับพิจารณาเบิ่งบ่ว่าจะเป็นตัวเด่น หลักหน่วยหรือว่าเลข ชุดวินของพ่อเสิร์ชนะครับพี่น้องเนาะจับเกี่ยวกันเบิ่งครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนกับปูเจ นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูเจเด้อครับผมแล้วก็ ขอบพระคุณเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา เด่นเดินดีไม่พลาดเด้อครับผมเลขของเซียนกระทุ่มแบนครับผม ครับอาจจะมีพลาดอยู่อาทิตย์หนึ่งอาจจะทีหนึ่งสิครับพี่น้องเนาะ นอกนั้นก็จะเดินดีครับผมสองต่อหนึ่งหรือว่ามาสามมือก็มีเด้อครับผมเลขเด่นเพิ่น เฮา ก็อย่าลืมครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข อาลาวพัฒนาแล้วก็อาจจะมี ชุดที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี บ่เห็นเด้อครับผมมานำเสนอในคลิปนี้นํครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขลาวพัฒนาเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนี่ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ครับจันทร์พุธศุกร์นี่ครับผม ลางเที่ยก็เข้าสองงวดลางเที่ยก็เข้าสาม มือเลยครับผมเข้าสามมือหรือเข้าสองมือครับผมครับงวดว่างหันกับเข้าที่เก้าเด้อครับพี่น้องเด่นนี่เพิ่นบ่ค่อยหลุด เฉียดไปครับพี่น้องเนาะแต้มเดียวก็หกเก้าครับ เอางวดวันที่ สิบพฤศจิกายนครับผมเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้อง วิ่งบนล่างสี่หกสองครับสี่หกสอง นี่แหละครับพี่น้อง สี่หกสอง จับคู่ครับ ก็จะมีสี่แปดสอง หกศูนย์สี่ สี่สองสองแล้วก็หกแปดสองครับ เลขสามตัวบนอ่าเลขสองตัวเพิ่นก็จะมีสี่สอง สี่หก สองสอง แปดสอง แปดหกแล้วก็สองหกครับ กันเบิ้ลสี่สี่ครับพี่น้องกันเบิ้ลสี่สี่ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับผม ครับเลข อาเด่นเพิ่นสี่หกแปดอาสี่หกสองนี่แหละครับผม พี่น้อง เอฟ ซี อาจจะเอาไปประกบกับ เด่นเดินดีก็ได้เด้อครับผมเด่นเดินดีเอาประกบกันก็ได้ครับพี่น้องเนาะ เด่นเดินดี อ่านำเชียร์พารวยได้ลงไปแล้วครับผมครับ สามารถเอามาประกบกันได้ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม แปดเก้าศูนย์ประกบสี่หกสองก็ได้ครับผม ครับก็จะได้แปด สี่แปดหก แปดสองครับผมเก้าสี่เก้าหกเก้าสองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์สองครับ ถ้าพี่น้องมักแปดก็เอาแปดใส่นี่แหละครับผมแปดสี่แปดหกแปดสอง ครับ เอาสำนักต่อมาปูเจได้ครับผม ครับ งวดว่าหันปูเจหลุดแต้มเดียวครับผมครับ เลขมากเก่าครับผมเพิ่นให้แปดครับ หางวดนี้มาเบิ่งน้ำกัน เน้นตรงๆครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างหรือว่าวิ่งบนล่างศูนย์นะครับผม ศูนย์แล้วก็ สองตัวบนล่างก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้าครับ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้า นี่แหละครับผมเลขปู่เจ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ ก็จะมีอ่าทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อาจารย์ผู้ครับผมเก้ากับศูนย์ จับคู่หกเก้า เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ครับ เน้นศูนย์คือปูเจเลยครับผม เลขของ อาอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะอันนี้ทบทวนนะครับผม ชนปูเจอยู่ครับ แล้วก็พี่ประกายครับผมวิ่งบนสามกับแปดเน้นสามครับผม จับคู่สามหกหนึ่งแปด สามศูนย์ สามสามนี่แหละครับผม หลักร้อยก็จะมีสี่ห้าหกเน้นที่สี่ สามตัวบนสี่สามหก สี่หนึ่งแปดครับผม เอาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนปู่เจครับผมแล้วก็มี สรุปอ่านที่ว่าตามให้ตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องบ่ทันบ่เห็นครับสำหรับเลขอาจารย์ลมช่วยเด้อครับผมครับถ้าเพิ่นจะมีอ่าที่เด็ดจังไดครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีอ่า อาจารย์อีกที่เป็นคนรู้จักกันครับผม กับอาจารย์ลมช่วยนี่เที่ยวเพิ่นได้เลขมาเดี๋ยว นำเชียร์พารวยจะมานำเสนอได้ครับผมครับผมลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ พร้อมกับเลขพอแสวงครับผมเดี๋ยวมาตามให้พี่น้องซี่เช่นเคยได้ครับผมครับเพิ่นหัวก็สิรุดครับพี่น้องเนาะเลขเด่นเพิ่นครับ พอกระนวลเพิ่นก็จะยากสีเข่าอยู่ครับพี่น้องเนาะครับผมนี่แหละครับผมแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเดี๋ยวมาว่ากันอีกที่หนึ่งเด้อครับผม เลขของอาจารย์ล่มช่วยหรือว่าพอแสวงครับผม ครับตัวเด่นอาจารย์ล่มช่วยก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะแปดกับเก้า ครับเพิ่นอาจจะมาจับคู่ให้ แล้วเพิ่นก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาพร้อมเด้อครับผมเดี๋ยวมารับชมรับฟังน้ำกันครับผมเดี๋ยวเพิ่นได้เลขจับคู่มา ครับเอาคลิปนี้เป็นเลขสองสำนักครับพี่น้องเนาะเซียนกระทุ่มแบนและปู่เจ ไปรับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับผมครับ เซียนกระทุ่มแบนเด่นเดินดีเด้อครับผมสี่หกสอง แล้วก็ปู่เจครับผมสองสำนักให้พี่น้องเบิ้งไปน้ำกัน ปู่เจให้ศูนย์ครับผม ชนกับ อาอาจารย์ผู้ครับ ถ้าพี่น้องอยากเอาเด่นเดินดีมาประกบกับเส้นกระตุ้มแบนกันได้เด้อครับผม เพราะว่า สองสำนักนี้กันเด่นเดินดีน้ำกันครับ แปดเก้าศูนย์ครับผม ประกบสี่หกสองนี่แหละครับพี่น้อง เอานี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะนำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ ท้ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับน้ำเชียร์พารวยกะขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะ วันที่สิบพฤศจิกายนหกสิบหกครับผมลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ